สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับอ้อยเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้อ้อยมีเรื่องราวดีๆอีกหนึ่งอย่างจะมาฝากทุกคนค่ะ หลายๆท่านนะคะ ที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือว่าทำปศุสัตว์ต่างๆนะคะ ที่มีคอกสัตว์ต่างๆ ปัญหาที่เจอบ่อยๆหลายๆท่านก็คือจะหนีไม่พ้นในเรื่องของยุงถูกไหมคะ อ้อยก็เจอเหมือนกันนะคะ ในเล้าไก่ที่เลี้ยงไก่ทั้งไก่ไข่ไก่บ้านเลยนะคะ ก็สังเกตว่าจะมียุงมารบกวนอยู่เรื่อยๆนะคะทีนี้เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปฉีดกำจัดยุงได้อย่างได้ผลเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งสเปรย์สารเคมีในราคาแพงแล้วก็เสี่ยงด้วยนะคะเพื่อนๆ มีสารพิษตกค้างอะไรต่างๆมากมาย แต่ว่าวิธีของอ้อยเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ในบ้านค่ะ ที่เราใช้กันอยู่ในครัวเรือนของเรา สามารถนำมาฉีดพ่นและกำจัดยุงได้อย่างเห็นผลและก็ง่ายมากๆ เดี๋ยวตามอ้อยมาเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนมีแค่นี้จริงๆค่ะอุปกรณ์ในการกำจัดยุงของอ้อยนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือนี่กระบอกฉีด แล้วก็อันนี้ผงซักฟอกได้ทุกยี่ห้อนะคะ ที่เป็นผงซักฟอกได้หมดเลยไม่จำกัดนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจานไม่จำเป็นว่าต้องยี่ห้อไหนอะไรนะคะ ผงซักฟอกกับน้ำยาล้างจาน เดี๋ยวเริ่มแรกเราก็เอาใส่กระบอกฉีดก่อนเลยค่ะ ใส่ประมาณสองช้อนค่ะ น้ำยาล้างจานอีกสองช้อน ต่อไปนะคะ กระบอกน้ำอันนี้ใส่น้ำได้สองลิตรค่ะ ก็คือประมาณนั้นเลยใส่น้ำไปเลยค่ะสองลิตร เขย่าเล็กน้อยนะคะ พอให้มันละลายให้มันเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็นำไปฉีดพ่นในคอกปศุสัตว์ของเราได้เลยค่ะ ไปโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย และเพียงแค่นี้นะคะ ก็จะไม่มีเจ้ายุงมากวนใจสาวๆพวกนี้แล้วค่ะ พอไม่มียุงมากวนเขาก็จะสุขภาพดีอารมณ์ดี แล้วก็ให้ผลผลิตเราได้อย่างดีด้วยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆที่ประหยัดแล้วก็ได้ผลนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำกันได้ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อ้อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นำสิ่งดีๆมาฝากแค่นี้ค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย